ให้ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เอ ศูนย์หนึ่ง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ พิมพ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับ ซุ้มเนี่ยจะมีการหักนิดนึงพระพักตร์กลมนะครับ อันนี้เป็นสุโขทัยออกไปทางพิษณุโลกนะครับ ยังไม่ถึงเชียงแสนนะครับ เพราะเกตนี่ยัง ไม่ใหญ่มากนะครับ สวยงามนะฮะ อันนี้เป็นพระเก่านะครับ เรียกได้ว่าสวยและสมบูรณ์ทุกองค์จริงๆ ขนาดคาบมีคราบลักยางไม้ด้วยนะฮะ เคลือบผิว สมัยก่อนก็จะเคลือบผิวเพื่อรักษาผิวพระเห็นผงพุทธคุณนะฮะ สีเหลืองนะครับ เนื้อแน่นเลยนะฮะ เกาะกันเกาะกลุ่มกันแน่นมากๆเลย อันนี้ก็จะเห็นร่องรอยการหดยุบนะครับ รอย ไปดูองค์ที่สองครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ รหัส เอ ศูนย์สอง ครับ ด้านหน้าและด้านหลัง โอ้นะครับ ที่บริเวณของมือท่านน่าจะมีมวลสารชิ้นใหญ่เลยนะครับ อื้อหือ สวยงาม โอ้เนื้อค่อนข้างหนึกหนึกนุ่มนะฮะ เป็นลักษณะเหมือนกับ โอ้โหด้านหลัง มวลสารเต็มเลยนะครับ อ่าชอบองค์นี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ อันนี้อกกระบอกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ เอ ศูนย์สาม ครับ ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ก็เป็นพระเก่า ปกกระบอก สวยงามนะครับเนื้อแบบละเอียดมากนะครับ เนื้อค่อนข้างเนียนเลยนะฮะละเอียดเนียนหนึบ หนึบนุ่มนะครับดูแล้วก็ นะครับนุ่มนวลนะครับ แข้งสิงชัดเจนครับ แข้งสันนะฮะไม่ใช่แข้งสิงแข้งสันชัดเจนนะครับ ชายจีวร ด้านหลังนะครับ เห็นผงพุทธคุณนะครับ องค์ที่สาม เห็นเม็ดทองคำนะเห็นผงทองกระจายทั่วเลยนะฮะเห็นไหมครับ ไปดูองค์ที่สี่ครับ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ สี่ ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้องค์นี้สวยนะฮะ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเห็นคราบปูนนะครับที่ปกคลุมที่ผิวนะครับ ซอกแขนซ้ายนี่ลึก นะครับเห็นชายจีวรนะครับเนื้อหนึบนุ่มนะครับ คือด้านหลังนะครับ เอ ศูนย์ สี่ นะครับอีกสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ ห้า ครับ ด้านหน้าและด้านหลัง เดี๋ยวถัดไปจะเป็นพิมพ์เจดีโยนะครับ ก็ แตกลายสังคโลกด้วยนะครับสวยงามนะครับ ก็สวย นั่นเป็นทองนะฮะเห็นไหมฮะเม็ดทอง ด้านซ้ายเลยครับเห็นไหมครับนั่นเลยวาวๆนั่นแหละครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ไปดูรุ่นถัดไป
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึงพระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะรูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระ หลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ